Dictation น้องกรณ์เลเวล2นะคะ 30 13 16 ตอบครับ
59
ถูกต้อง เขียนคำตอบลงเลยครับ ข้อต่อไป 37 17 41 เซตศูนย์ได้
5
ได้เท่าไหร่นะ
9
95 95เขียน95สิครับ เลข9ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอเค ต่อไป 12 63 ลด 25 ตอบครับ 50 ใช่ไหมก่อนเซตศูนย์ด้วยนะ ข้อต่อไป 87 ลด 76 73 73 เซตศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ 84 ถูกต้องเก่งมากครับ